อ้าว ลูกๆเฒ่าต่ำมายืนอออยู่ประตูละบาดนี้
โซฟากันเด้อ
<laughs> ได้เวลาเพิ่นอยากเข้าคอกค่ะ บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้บ่ได้ไปหาอยากหากินทางใดพักผ่อนเตรียมโตเดินทางไปอุดรเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องเอาเป็ดมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันเนาะ
ครับ เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวแลงครับ
กินลาบเป็ดเนาะ
ลาบเป็ดเลี้ยง ก่อนสิไปอุดรตุ้มโฮมก่อน
<laughs> ตุ้มโฮมก่อนเนาะเดี๋ยวเอางัวเข้าคอกก็เลยจังไปเตรียมเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ
ครับ
ไปปล่อยหลวดเลยเพิ่นมายืนออโอ้ได้เวลาเพิ่น เพิ่นอยากเข้าคอกไหม
มุน
<laughs> ขนุนมายืนก่อนหมู่เลยบ่ขนุน ปีเตอร์คือยืนซึ่งหลึงอยู่พุ่น
ไปไปไป
ไปลูกไปไปไป ไปใส่ละบักเขียบ นี่บักเขียบ จืดแห้งค่ะ ไปไปไป
เด้อ
มีหน้ากับปีเตอร์เอาปีเตอร์ขี้อายวะ
ผมน้อง
<laughs> ไปไปห้าวไป
ไปครับไปไปไป
<laughs>
เขานั่งด้วยป่ะ
มองได้โอเดอร์ตั้งกับไปตามเหมือนกัน
เอาใส่เดี๋ยวไปเอากาไม้ยัดให้เราได้
เดี๋ยวเอาแกนไปให้
มันเอากาไม้ยัดให้เราเครื่องสอบ
โอ้ยสิจมแล้วหน่อย
ตัวนี้เป็นเมนูพิเศษเนาะโลดใช่
ลวดจังหลาน
ออเดิร์ฟบ่
ม่วนนี่เลน
ได้เอาอันนั้น
ตัวเอื้อนนี่ถือเลย
ทาอยู่บ่
เลนบานกันร้อน
บ่
บ่ได้เอาบีทาบ่
ได้บาน
บ่ธรรมดา
น่าตำเนาะ
ว้าย
เลนหล่อนเลยเนาะ
เอาแบบพื้นบ้านได้ทาจะเกลือก็เสียบแล้ว
นี่ ย่างทาแต่เกลือเลย อากาศเย็นๆเนาะมื้อนี้โอ
ไปได้มาแต่บ้านเฮานี่บ่อ้ายคือตัวใหญ่คักแท้
้ ปิ้ง
พ่อใหญ่เลื่อนเนี่ยว่าบ้านอยู่บ้านเซาเฟื่อนว่าบอกเอาตามไปหั่น
ตีนกับหัวมันหอมแห้ง
โอ้เลื่อน
แม่น
บ่มีข้อเสียเด้เขาว่าบ่มีเด้เขาว่ากระดูกกับผุเขาว่า
มีประโยชน์ต่อร่างกายบ่เฒ่า มันเฮ็ดให้กินข้าวแซ่บ
เฮ้ยเพิ่ง มือหันนั่งฟังหมอนี่ บ่ว่าเอาตามแต่ผู้เพียรปวดขาอีแต่ต้นรับปวดแม่นเขาว่าหมอถอนว่ากินมีหยังเพิ่นแน่
เออ
ยาเพิ่มประสิทธิภาพคุณภาพเบิ่งตรงนั้นเอ้าว่าหมอเก่าน่ะ
เออ
เอาตามบอกนี่ไปกินเบิดซองหนึงเด้อล่ะ <laughs> สู้เสียจะว่ากินยาก
เดี๋ยวมื้อนี้สิใส่หลายๆ
บานี้เดี๋ยว บานี้
เอาอย่างนี้ตัวคนเบื้องน่ะมีอันมีใจ
บานเขาอยู่
โอ้ย
เนี่ย
นี่
เรื่องปรุงเจียว
ตัวนี้นี่นำ
พูดนี่
โอ้
เสนอเลย
อ๋อ
มันบ่ตายว่ะตาหน่อย
เป็ดบ่ตาย เขา
เฮ้ย
สวยหน่อยแท้เจ๊เฮา
ซับอย่างไรมันคือบ่ผงมาผัวไม่ขาครับวะ
ฮะ
สวยหน่อย
ถ้วยหน่อยบ่มีแต่ถ้วยใหญ่นะคะนั่นอยู่กับตาน่ะลูกไปเอาเลย
สวยใหญ่เอาไปคือกัน
มาไปเอามึง
โอ้ย
เกี่ยวจับเนี่ยบาด
ไปเอามา
มันฝงบ่ตาหน่อย
โอ้
โอ้
โอ้ยจะเป็นสีเสียบค่ะ
มาเบิ่งตัวนี้ตัวมัน
วิตามิน
ฝงนี่
วิตามิน
เฒ่าหอมหอมเฒ่า
มาไม่ใส่ละบักโฟเกน
เอากินกันตัว
เนี่ยจะว่าเอิ้น
โฟเกนมาโฟเกน
พวกเกนลงมานี่ลูกมา
ไหนตัวจะเอาหยังหัวมันบอกด้วยจะเอาปีมันนี่นี่เอาปีมันที่ไหนนี่
อันนี้บ่ยานดอก
ถ้าเอา
ใส่มันตาปานบ่ได้ยานเลย
กระดูกน้ำลุงต่ำสิเอาต้มสดน้ำ
กินใส่มันตาตำตาตกใส่ปากกินเลย
ลุงต่ำเฮ็ดบ่ทันแล้วแม่นบ่
เนี่ย เนี่ยครับเป็น
โหลดใช้คน
เพราะว่าใหม่
โอ้
พริกผง
ตัวหนึ่ง
บ่ได้
ใส่เลยเห็นน้ำปลาอยู่บ่
1,000
เห็น
อยู่ไสว่าสิไปถามอันนั้นเขาอยู่
ตัวหาหยังบัด
ครับผงสูตรนี่เนาะตัวมันเสียบนี่เนาะ
เรื่อย
เออเนี่ยตัวมันแซ่บนี่
เอาต่ำเสียงเราไว้เด้อมื้อแรกนี่
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลาย
แล้วหัวสูตรล่ะ
มาของดีวะติ
แซ่บหลาย
เอาตาลูกสูตรแล้วจุ๊บ เสียงไว้ดีสุด
เฮ้ยเอาอย่างเสียมา
กินอะไรให้เป็นยาเนี่ย
โอ้
นี่น้ำตัวนี้แสบ
เอา
บ่แม่นหยังว่าอั่น
ไม่ตายมันจะว่าหาต่ำกินเบิร์ดแล้วมันจะว่า
เข้าเมืองยามใดซื้อแต่ผงชูรสอยู่บ่บัดนั้น
ให้ตำเจ้าได้ตำ
เอาไปยาบำรุงเข้ามาดิ
ลงหน่อยไป
บำรุงร่างกาย
ให้บักหน้าใช้ระบาดนี่เจ๊บักหน้าเหมียว
บักนาวอยู่ต้นอยู่เรือนพุ่น แต่ว่าตอนนี้หอมแรงตอนนี้ล้วน
โอ้ยต้มครับ
เดี๋ยวจำมันอยู่
สุกแล้ว อันนี้ต้มเฉพาะ
โอ้ยครูนอนรับตา
ต้มกระดูกใส่สมุนไพร
โครงกระดูก ทางนี้ขัวแล้วครับอันนี้ขัว
คั่วหนัง
หนังเนาะ
คั่วหนังใส่กระเทียม
เนี่ยสูตรมาจากทางอุดรเนี่ย
สูตรผลิต
โอ้ยครู
ขัวจังได๋ก็เฒ่าขัวมันกรอบพุ่นบ่ เอาส่ำใดส่ำหนึ่งบ่
คั่วจนมันเหลืองพู้นล่ะ
เอาเหลืองๆเนาะ
จ้าเอาเหลืองๆ
เบิ่งเนื้อครับพี่น้องเนื้อ เป็ด
เป็ดอ้วนแรงเนาะ
เป็ด5 โลเนื้อโอ้เนื้อวัน2 โลพุ่นล่ะ
เนื้องามๆว่ามันซี้นงัว
หาโล เป็นหาเนี่ย
เพิ่นว่ามันมีแต่ตัวใหญ่ๆเพิ่นว่าหนูก็ว่าเอาใหญ่ๆล่ะมันจั่งสิคู่แข้วกันหนูว่า
อัดไฟก่อน
กินให้มันอิ่มๆเนาะอาว
ได้ต้นไฟก่อน
อยู่อั่น
เอามันแซ่บๆครับมื้อนี้
เรือนผู้ใดดอกอั่นอยู่ทางใต้บ้าน
บ่
เรือนน้องเก่ง
โอ้มีแต่ตัวใหญ่พ่อ
ยังแต่ตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้อันตัวใหญ่สุดมันเด้นี่ 5 โล
จับใหญ่สุดมาเลย
5 โล
เดี๋ยวขัว
บ่ก็เห็นแต่เป็ด3 โล3
หอมแรง
โลกว่าไปหา4 โลแล้วสูงสุดบ่
คัน
5 โล
อ้าวคันแม่นมันตัวน้อยหนูกะว่าหนูสิเอาสองตัวหนูย้านบ่อิ่มหนูก็คิดอยากนะใครอยู่มันตัวใหญ่ก็เอาตัวเดียวเลย
ไอ้ กินอิ่มๆเราค่อย
เออ
เดินทาง
เออ อิ่มพักผ่อนเพราะว่าเรา ขับรถไกลเนาะเฒ่า จักกิโลวะเฒ่าไปอุดร400กว่าโลได้บ่
บ่พื้นไปอุดร
จากบ้านเรา ฮึอาว
ไกลไกลก็ไปโคราช
จากบ้านเราไปอุดร400 กว่าโลได้บ่
แต่นี่มันตามหลักของแกนเฮีย ขันต่ำก็
ไกลกว่าไปโคราชเด้
300 แล้ว
นึกว่าย้าน 400 กว่าอยู่
นี่จากบ้านเฮาไปฮอดก็300
เออ
อ่ะตี
400กว่าโลอยู่ดอกคิดว่า
บ้านนี้จากขอนแก่นไปอีกเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
400ได้อยู่แล้วขอนแก่น
ได้
ประมาณ
ไปอุดร200พู้นน่ะ
ฮะ
ขอนแก่นไปอุดร
บ่จากขอนแก่นไปหาอันบ้านแหม
แม่น200 300พู้นแหละ
โว้
คันจากบ้านเราไปอุดรก็สิประมาณ400กว่าโล
ขอนแก่นไปอุดร
จากขอนแก่นไปอุดรน่ะ
200 จากอุดรไปบ้านนี่ประมาณ60โลก็200กว่า300
ก็ไปอยู่ท่าพระหน่อยส่งอาหารทะเลส่งอุดรเนี่ย
เอ้า คั่วอันจักหน่อยก็ เอา
เอาเนื้อลงติบาดเอาลงเลยเด้อบาด
เนื้อมาผัดเลยบ่เนาะ เอามาทำ
ฮะ
ทำเบิ่ง
โอ้คือหอมแห้งแท้
หอมบ่
หอมโอ้ยพัดว่ะโอ้พัดเครื่อง
เออ ผัดเครื่องมัน
นี่ครับ
หอมมากเลย
พี่น้อง มาตุ้มมาโฮมกันมื้อนี้ เออมื้อนี้แม่เฒ่าบ่ได้มาเนาะมื้อนี้เนาะ
เออเขายายบ่ได้มา
เออ
ไหนอาถรรพ์บ่
เพิ่นบ่สบายเนื้อสบายตัว
มาแล้วก็กินนำบ่ได้ดอกม่วนสัตว์ปีกนะเพิ่นก็เลยเฝ้าบ้าน
เออแม่นอยู่ดอก เพิ่น
พิษพยาธิเพิ่นบ่
เออ
อยู่เป็นหมู่ลิชชี่กับหมูตุ๋น
ว่าเพิ่น เพิ่นเป็นโรคเกาต์กินจั่งซี้บ่ได้ดอกกินโรคอัน โรคเกาต์นี่กินแบบสัตว์ปีกอิหยังบ่ได้
สัตว์ปีก กินได้แต่ในปริมาณเล็กน้อย
เอา
มีผักทอดยอดอิหยังแหน่นี่หลายอย่างอยู่คลำหลายอย่างอยู่กินบ่ได้
ฮะ
ต้องระมัดระวัง
ยาพัน
ดีกว่าหนังบ่ได้พัน
จะมันสิแซ่บคักเด้อเฒ่าเอ้ย
เนี่ยก็เลย
เอา ต้ม ต้มครับตักให้มาเบิ่งหน่อยเถอะ
ต้มเปื่อยๆเลยมีสมุนไพรพร้อม
มีสมุนไพร <laughs> นี่ล่ะสูตรเด็ดเลยนี่
มีแนวพาแซ่บพร้อม
คือน้ำเขียวเด้อบ่
เอ้ยโลดใช้ใส่หลายอยู่บ่นี่น้ำคือเขียวแท้
มึงบอกเอาเสียมาบ่ใส่หลายเด้
ฮะ
เอาซิเบิ่งดูเจ้า
ได้
ญาติเมาเด้
สดแบบนี้นะ
มันจะบ่
สินั่งยิ้มอยู่เด้เนาะ
มันจะบ่เปลืองเหล้าที่ว่าอีกอะ
นี่ไงเฒ่า
แจกกินขึ้น
แซ่บแซ่บเฒ่า เจ้าสิซิมบ่เขาเว้าอีหลีเด้นี่
บ่เจ้าซิมก็พอแล้ว
มื้อนี้ให้เชฟตาหน่อยได้เฮ็
เอาละบ่
ลองตอนของที่จะเป็นคนนะ
ดลาบเป็ดให้กินมื้อนี้ปรุงเลยเนาะ
ได้เลียศอกแล้วไอ้โหลด
เลียศอกเลยบ่
เออได้เลียศอก
เออ เอาโอ้ยคันได้เคาะซ้อนปอกๆๆนี่แซ่บแล้วเด้
เนี่ยสูตรเด็ดนี่ต้องเคาะเลยเนาะ
โอ้
เชฟตาหน่อย
แข็งแข็ง
เออ ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้ย
คือข้อดีแต่ว่า
กองเสีย
เอา
เดี๋ยวกู
ที่เบิ้ล
ผักหอมลงมัน
มาตรฐาน
เทลงเลยเนาะ ใส่หอมหลายๆเต็งหอม
ว่าไงเอาไปกินกู
แซ่บบาด
พอดีเลย35
เดี๋ยวสิพา เปิดร้านขายลาบเป็ด
กลาง
โอ้ยสิบ่ทนเอาเงินไอ้โหลดเนาะ
บอกมันบ่ควรแบบ
ขายเที่ยเดียวเศร้าเลย <laughs> บ่ขายอีก
มันบ่ควรเนาะ
อายก็สิมากินดูที่ก็สิกินเงินเส้นบ่จักแล้วอายก็ได้
ผู้สิเส้นสองคนนี่บ่โอ้ย
บ่ยังเมื่อนี่เส้นดูกูหมู่แล้ว
โอ
โอ้ย้บ่ขายบ่ขายฉันบ่ขายดอก
ไม่ไว้เสียศักดิ์ศรีไม่ใช่
สิมึงนะตาหน่อย
เขาขัวเสียเบิดน่ะ
เทใส่เบิดพอดีเลยว่ะ
โอ้สีหิวหยังคือว่า ส่งเขาไปที
เป็นไงเอาช้อนหน้าสนจั่งสิรู้เรื่อง
ทำจังหวะยังเกลือมัน อยากยัง
ซิมก่อนจั่งใส่อั่น
เลือดดอก
บ่
เลือดล้วน
กันแต่งานตัว
หนัวพี่น้อง
ลงไป
มันยังนั่นเดี๋ยวอย่างนั้นมันกินห้องเขาไปกินบ่คนเครื่องนึงเนี่ย
บ่หนัวบ่เผ็ดบ่ ไปเลย
แต่ที่ตัวเนาะสองคนเลยเนาะ
เออนั่นล่ะก็แบ่งกินแล้ว
แม่นครับ
มันหิวเนาะ
เอา
เอาเผ็ดจีนลงอย่างเนาะจังหน่อยเนาะ
กินกับน้ำต้มลูกน้องคอยคือกันแหละ
เอาเลยเอาเลย
เออ
สิเผ็ดๆแหน่จั่งแซ่บเลยว่ะ
โอ้ไปติดต้นหอมัน
เพิ่มกินซอส
เฮ็ดกับข้าวนี่คัน
ไปส่ง
มันยังมัน
เราบ่อันนี้เราก็ค่อยปรุงค่อยใส่ไปเนาะเพราะว่าถ้ามันลวงแล้วมันสิบ่แซ่บแต่ว่าตัวนี้แฮ่งใส่หลายแฮ่งแซ่บเด้อ
แมน ตัวนี้บัวตวง บัวตวงเลยต้องการตวงครับ
เอาเสียงไม่เคยเอาตามอย่างเดียว เพราะว่าคนเป็นยาดีเอาตามแล้วผู้เครียดแล้วว่ะ
หลายน้องย่านน้องจ้าบ่ถือ
คันบ่ทันได้ใส่เลือดนี่
ไหนลุง
ใส่เลือดลงไปสิจางอีก
แม่
ต้องน้ำหน่อยหน่อยเนาะ
อืม
ไม่
ได้กันนะเนาะ
ใส่นัวลงไปอีกเนาะ หมายความว่าจั่งใดก็เว้ามาใหม่เบิ่งหานัวๆๆนี่คือหยัง
ว่าอยู่
ถ้ามีกินใส่เลือดทุกคนเนาะ
อืม
เลือดกับเลือดด้วนนั่นล่ะแต่น้ำตกนั่นล่ะ
กินได้ ลวกแล้ว ลวกน้ำร้อนแล้ว อืม
เอาอ้ายซิมเบิ่งอ้ายน้องว่าเอาเกลือใส่
อ้าวบัดนี้ช่วงพวกนี้สิมาเอาเฒ่าตามเอาผักหอมมาใส่ต้มมา
อ้ายซิมเบิ่งใส่แล้วอันนี้
ใส่เกลือใส่น้ำปลาลงไปมันก็ได้การท่อนล่ะ
หัวคือเก่า
เป็นได
เหมือน
เอาหรอบ่
โอ้ยฟดบุกๆๆเลยใส่ลงไปเลยผักหอมก็ได้การเลย
หอมสมุนไพร
ว่าเรียกว่าเข้มเลย
นี
เอาหน่อย
่
โอ้ยคนมาตั้งก่อกันคน2
ได้แต่แนวคนจะอะเถอะ
บาท
บ่เลือดบ่มันเขาไม่ซึมเขาเลือดเป็นหนวดแล้ว
โอ้ยบ่เข้าใจเขาแล้ว
ซื้อรถเป็นคน
เจ๊บ่ก็ปรุงแต่โดนคนสุด
มา
ปิดฝาเฒ่าหอมๆนี่ได้การเลยบาด
เอาละอ้ายแซ่บแล้ว
ได้ที่แล้วบ่บาดนี่
ได้ละ
เอาเจ๊กี่บ่าว
เอา ตักเลยเฮาบาดนี่
เนี่ย
เสื้อหัน
แนวกินข้าวแซ่บเนาะ
เรียนร่วมมาเสื้อหัน
โอ้คือเขาท่าแต่ว่าลูกชายอั่นลิ้นให้พ่อนี่หวะ
เล่นเราพอเออ
เอาพอกินข้าวแซ่บ
หักพอเนาะ
หักพ่อเอาเราให้พ่ออีกแล้ว
<laughs> เฒ่าตามย่อหม้อลงมาเฒ่า
ใครกินเบียร์เนี่ย
ย่อหม้อมาตักเฮา
เบียร์มีอย่างไร
อะไรกินก็นั่นละกินข้าวแซ่บกินยังเอาเพียงเดียว
เออกินพอกินข้าวแซ่บบ่เป็นหยังดอก
โอ้ยกินข้าวเสียบยัง
กินเป็นยา
กินยา
กินให้มันเป็นยามันก็เป็นยา
ยาตัวนี้
ต้องมีตักเลยบ่เอ้ย
ผมกินหลายยาที่เอา
ตักเลยหนู ยาพาราบ่โลด <laughs> เอาจับขึ้นมาเลยจับเอา
แม่น บ่นี่เด้นี่กินหลายเพียงเป็นยาเก่าแล้วเขา
บอกกันอยากอีกไปเอาเลยยาเวลาเต็มหลังตู้เย็นพวก้
เอ ย
กินเป็นยาบอกพวก
อ้าว
รักพ่อลิ้นเล่าให้พ่อ
เลื่อนไป ยื่นออกไป
มักแต่คำนี้เลย
<laughs> ลูกชายเพิ่นวะ
เอาเสียตัวผ่าว่ะ
เออ เอ้ย
ว่าแต่อย่าลิ้นดู
คือหอมมีมวยแต่ดูกินมันแซ่บ
เออเอาซ้ำนั่นก่อนตาน้อย
ได้เลยลมปิดออก
ให้มันได้ตื่มมันจั่งแซ่บ
บ่ได้ครับ3 ปีลงมา
บ่
สามเซตพอดีเลย
21 นาฬิกา แต่นอนลง
อ้ายเราว่า confirm ว่าเบิดแล้วว่ะ
โอ้ย
เบิด
เบิดแน่นอนเนาะโลดใช่เนาะ
โอ้ ยอ้ายเขาว่าเบิดว่าซั่น
เออก็ว่าอยู่
เสียบ
อ้ายคอย
มันหิวเว้ย
รับประกันเลย
ดีครับ
กูเทื่อร่างกายของบ่ฟิตมื้อนี้เขาฟิตแฮง
มื้อนี้ฟีดแห้งบ่โลด
โอ้ ย
ไปเขาที่มาเดือนนึงครับ
เอามา
ที่ผ่านมามันบ่ฟิตเลยบ่
กูเทื่อค่ะกินแต่น้ำไว้
โอ้ยน้องข่อย อ้าว
มานั่ง
กินหลายๆโลด
ยังมาเอายังมา
นี่แหละตัวมันสิลองคอดีค่ะ
ตั้ง 5 โลเว้ย
อันสีนี่อิ่มนะ
เข้ามาเอาเข้ามา
ใส่กระดูกให้มันดินะ
ยับเข้ามา
เออ
ตุ้มโฮมกัน
กิน
กินแซ่บๆนี่
สดร้อนๆมานี่
บรรยากาศก็ดีข้างนอกเย็นๆพอดีเนาะพอ
โอ้เย็นผู้ดีครับ
ตอนร้อนมันก็มีเนาะ
เอากินเบิดอันนี้เข่านี่
นะ
กินเบิดอันเข่านี่
โอ้
เอาเป็นบ่ให้แทนดอก
กินเบิดนี่ก็ไปนอน
ต้นห่อนมึงจักหวาดมึง
โอ้
เออ
จู
เอาเครื่องสูบน้ำออกไป
จูไป
แตงเอามาค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะบัดนี้ลาบเป็ดแซ่บๆมื้อนี้
พี่น้องมาเด้อมา
มาเด้อจ้ะพี่น้องมาเด้อ
มาครับมาสิแสบกันครับ
ต้นห่อนๆต้นห่อน
มาครับมา
ลุยเลยเฮา เอ้ย
เนี่ย
ลาบเป็ดบ่แซ่บ
ลูกโดดได้นี่
กินเลยเอากินเอาไว้ทั้งอ่าวเลยตัวนี้
มา
นี่เอาลูกโดดใช่ไหมหาต่ำเนี่ย
นะ
นะ
จะถามหาอยู่
ใส่ละลูกโดด
โอ้ยพอน้ำกลมกล่อมแห้งพอ
เป็นอะไรลูก
เอ
เนี่ยนี่บอกพี่อีก้นะไหมเนี่ย
ย
อ๋อ ปาด
เอาเก๋
แซ่บ
อ่ะย่อไปเลยเอาเบิ่งทั้งพุ่นอ่ะ
ตำใส่แตะลูกบ่ตำจ้ะ
หัว
ลูกสาวก็ว่าแซ่บอีหลีลูกสาวว่า
แซ่บบ่หาม
เสียบไปนู่น
แซ่บ
เปล่า
ว้าอย่าเส้นเมียง
แซ่บไหมหาม
บอกว่าเสียบดี
พวก อย่าเส้นเมียงแซ่บเบิด
คักคักคัก
เอาลูกโดดวาวอันไม่อย่างนี้ อยากกินมื้อได้เอาเนี่ย
บ่แม่นมันเดือกบ่ลูกล่ะ ก็บ่เดือกปานใดดอกเนาะหามเนาะธรรมดา
ธรรมดา
มันจังแซ่บมันลูกหลานเนาะ
ประมาณทุ่มกว่าๆเนาะ
แซ่บบ่พ่อตา
แต่บ่ยังแซ่บเว้ย
สามสุ่มก็อยู่
เออเสียบแล้ว
ไป ซดน้ำร้อนๆ
สี
จะบ่ถึงนอนตื่นไว้นะ
อยากให้มันร้อนอย่าเป่าเนาะเฮาเนาะ
เอาลวกปากเลยบ่
แซ่บอีหอมหอมเป็นโหระพาพร้อมเนี่ยไหม
สุดยอดเลย
โอ้แซ่บแฮะ
ลาบตาน้อยก็แซ่บแซ่บ ตาน้อยๆนี่นอกจากเฮ็ดก้อยปลาแซ่บแล้วลาบเป็ดก็แซ่บคือกันเว้ย
โอ้ ปลาแซ่บเราเป็ดก็แซ่บ
เออ
บ่แซ่บจังได๋อันเสียบอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่
ใส่อีกใส่อีกตาน้อย
นั่นได้อีก
เออมื้อนี้บ่ธรรมดาได้พาผู้เฒ่ามากินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ปิกนิกบ่พ่อ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศอากาศเย็นๆแนวนี้โอ้เข้าท่า
มาแล้ว
กินข้าวก็แซ่บเฮ็ดเวียกก็ม่วนบ่เมื่อยบ่ร้อนเนาะ
ว่าแล้วคันมัน
เออ
ช่วงนี้
บ่ฮ้อน
สบายเนาะเนาะ
เสียบรอบกลางเราเอวอยู่
<laughs>
สั่งใส่พวกสั่งอยู่พวก
บ่เขาบ่รู้กันเฮ็ดได้หลายเนี่ยหนูก็บ่มั่นใจเพราะหนู เนี่ยอยู่เรือนเฮาเฮ็ดแต่จานหนึ่งพอจะได้กินเฮาเนาะ
มันเฮ็ดส่วนหลายเนาะ เออ
โอ้กวนทะเล
แซ่บบ่โลดชัย
น้ำต้มดีแห้งเก๋
ฟิตแฮงเด้มื้อนี้น้องชายข่อยว่า
กบแน่นอนแน่นอน
กินได้หลาย
แซ่บเก๋แซ่บแซ่บ
พู้นข้าวเฮาหลายแฮง
ไหน
เออกินได้หลายโลดข้าวหลายแฮง
พ่อตาได้ตื่มแล้วเด้ทางเนี่ย
เป็นทหาร เป็นทหารนี่แถวหนาเลยเนี่ย
ก็122ข่อย
แซ่บบ่พ่อ
เอ้ยอ้ายทางนั้นตื้มอยู่อ้าย
กินแต่ปลาหลายกินเป็ดแหน่เนาะพ่อเนาะ
ใช้น้ำเนี่ย ใช้น้ำต้มเก๋
เสียทหารเลยเป็นทหาร
น้ำต้ม
เปลี่ยนอาหารแหน่
แถวหนาเลยอ่ะ
กินแต่ปลาหลายมันก็
เอาซะตาเก่าอีกแล้ว
เปลี่ยนอาหารแหน่
เออ
ต้มก็ได้
ว่าลาบว่าส่วนพวกลุงนี่สวดเอาเนี่ย
สดเลยเอาช้อนสดเอาเลย
สวดเอา บ่พวกเอาสวดให้ลูกชาย
มันจัง
น้ำต้มด้วยเขาทาย
อย่างเดียว
ได้อรรถรสเนาะโลดใช่เนาะ
แม่น
เออ
บอกหลานว่า หยิบ
<laughs>
ตัวละพวกนี่เสียงหลับ
แซ่บอีมีแต่แนวแซ่บ
งั้น
แม่น
ไป
เอ้ากินข้าวเฮาบาดนี้คลิปต่อไปบาดนี้ก็สิเป็นพ้อกันอยู่อุดรพู้นล่ะเนาะค่ะบาดนี้ก็สิได้ไปซอยพ่อแม่ซอยน้องเต้ยเหมาสระอยู่ทางอุดรพู้นล่ะบาดนี้ก็ระยะเวลาบ่โดนปานใดดอกก็ไปซอยเพิ่นทุกปีเนาะเฒ่าตั้มเนาะ ช่วงที่แล้วข้าวแล้วน้ำทางนี้ก็จัดการอันนั้นอันนี้งัวควายไว้ให้พ่อตาแล้วก็ไปเนาะ เพิ่นล่วงหน้าไปก่อนแล้วเด้เพิ่นเหมาไปก่อนหลายสระล่ะแต่ว่าก็ยังบ่ทันครบทีมแต่ว่าเดี๋ยวเฮาลงไปนี่ก็เต็มรูปแบบเนาะเฒ่าตั้มเนาะอ่ะบาดนี้กินข้าวก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าอยู่อุดรเนาะบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
ตาหน่อย ตาหน่อยหยอกพอ บ่เมีย เมีย
นะ
มึงอย่าไปหาบ่หยอกพอ
โอ้ยดีตัว
เออ
บ่ปกติก็หยอกกันจังซี่
บ่ว่าอ้ายโอเค บ่แม่นหรอก
ต้องกินยาประสาทมาก่อนไปก่อน
เออคนเฮาอยู่จิตใจเจอ
บ่แม่นเขาบ่ได้เอิ้นประสาทเขาเอิ้นนั่นอิหยังก็ตาหน่อย
เออ
วิตกกังวล
วิตกกังวล
เออจงวนคิดหลาย
บ่แม่นได้คิดหลายเพราะเศษนั่นก็เป็นไข้หวัดนกคนแรกของจังหวัดอุบล
เพิ่นนี่บ่
แม่เพิ่นนอนก็ไงตี